นี่ใครมาทำเงินตกไว้ตรงนี้เนี่ย มัดแบบนี้ด้วย ดูท่าเราจะเป็นคนแก่นะคะ
ใช่ ก็มีแหละคนเฒ่าคนแก่เท่านั้นแหละที่จะมั่นเงินแบบนี้ งั้นเรารอตรงนี้สักพักหนึ่งแหละ เดี๋ยวเจ้าของคงกลับมาหา
ค่ะ
พี่ครับ นี่เป็นเงินของผมครับ ที่ทำตกเมื่อกี้ครับ
พี่คะ นี่เป็นเงินของหนูเองค่ะ หนูทำตกไว้
นี่เป็นเด็กเป็นเล็กผู้โกหกคนเป็นแล้วเหรอ แล้วเอาเงินที่ไหนมาตั้งเยอะตั้งแยะฮะ
เงินนี้เป็นของหนูจริงๆนะคะ
ถ้าเงินนี้เป็นของหนู ไหนหนูลองบอกมาสิว่าเงินนี้มีเท่าไหร่
เงินนี้มีทั้งหมด 6,500 บาทค่ะ เงินนี้สำคัญกับหนูมากจริงๆนะคะ
น้องครับ มันเกิดอะไรขึ้น เล่าให้พี่ฟังได้ไหม
นี่เป็นเงินเก็บของหนู หนูเก็บเงินนี้มาได้ปีกว่าแล้ว เมื่อปีที่แล้ว พ่อของหนูเกิดอุบัติเหตุ ทำให้ไม่สามารถเดินได้ จนทุกวันนี้ยังนอนอยู่บนเตียงอยู่เลยค่ะ แม่ของหนูต้องแบกรับภาระทั้งหมดของบ้านคนเดียว ทำงานหาเช้ากินค่ำ ต้องดูแลพ่ออย่างลำบาก หนูอยากแบ่งเบาภาระของแม่ค่ะ หนูอยากเก็บเงินซื้อรถเข็น ตั้งแต่วันที่พ่อเกิดอุบัติเหตุ ทำให้ไม่สามารถเดินได้อีก วันหยุดหนูก็ไปทำงานพาร์ทไทม์เพื่อที่จะไปซื้อรถเข็นให้พ่อ ตั้งแต่วันที่พ่อเดินไม่ได้ หนูก็ตั้งใจเก็บเงินจากค่าอาหารกลางวันของหนูทุกวัน เก็บมาได้จนถึงตอนนี้ ก็ได้เท่านี้แหละค่ะ
หนูเป็นเด็กดีมากนะ นี่ก็เที่ยงแล้ว แล้วปกติเที่ยงหนูกินอะไรบ้างล่ะ
หนูไม่หิวค่ะ ถ้าหนูเก็บเงินครบเมื่อไหร่ หนูจะรีบเอาไปซื้อรถเข็นให้พ่อ
อ่ะ เงินหนูไป หนูลองนับดูนะ ว่าอยู่ครบหรือเปล่า
น้องเอาขนมนี้ไปกินรองท้องก่อนนะ
ขอบคุณค่ะ
น้องครับ น้องเป็นวัยที่กำลังเจริญเติบโต ต้องกินอาหารให้ครบ3มื้อ สารอาหารครบ5หมู่นะรู้ไหม การที่เราจะดูแลครอบครัว เราต้องรู้จักดูแลตัวเองก่อนนะ อ่ะ น้องเอาเงินนี้ไปซื้อรถเข็นให้พ่อนะ เหลือแล้ว หนูก็เก็บไว้เป็นค่าใช้จ่ายที่บ้าน
หนูรับไว้ไม่ได้ค่ะ เงินไม่ได้หากันง่ายๆ
น้องรับไว้เถอะค่ะ
รับไว้ไม่ได้จริงๆค่ะ
หนูรับไว้เถอะ ถ้าวันหนึ่งน้องสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้แล้ว พี่ขอให้น้องไปช่วยเหลือคนที่ต้องการความช่วยเหลือนะ อ้อยไป
ขอบคุณค่ะพี่ชาย หนูสัญญาว่า ถ้าหนูมีกำลังที่จะช่วยเหลือผู้อื่นแล้ว หนูจะช่วยเหลือกับคนที่ต้องการความช่วยเหลือต่อไปค่ะ